เย้วันนี้มาอยู่ฮามพูดดิ
อ่ะพูดเอง
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
อยู่กับมินิเกมอะไร
อยู่กับ รายการ Rlex is real นะฮะ
<laughs> อยู่มินิเกมอะไร
กูกระตุก
Oh my god
อยู่ในมินิเกม
นี่เกมอะไร
อะไรวะ มินิ เกม Crazy Wall
Crazy Wall ครับผมเซิร์ฟเวอร์
อีพีคิว
อะไร
<laughs> ไม่ใช่
ว่า EPQ หาอะไร Hypixel ครับผม <laughs> ว่า EPQ ไม่หาไม่ใช่ USC
โอ้ยแหลกแหลกแหลก
ปรับ render น้อยๆเลย
สี่แล้วเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่มันแหลกมาก
พี่จะไม่ใส่เพลงนะพี่จะ
อาจกันไง
อัดแล้วอัดตั้งนานแล้ว พี่เอาไอ้เมลค่า14พี่ก็คือเรา อัด TFS เลย50 oh my god
FPS มันดูตรงไหน
เนี่ยพี่มันเป็นโปรแกรมอัดคลิปไงมันจะขึ้น ถ้าไม่มีโปรแกรมอัดคลิปก็ดูไม่ได้แต่โหลดมาก็ดีนะ โหลดมาเก็บไว้นะ
emerald ไม่มีเลย
เราจะฆ่าคนก่อนเวลาไหม
แล้วแต่
พี่อาเมียไม่เล่ากี่อัน
ถ้าเจอคนบินก็ไม่ไหวเหมือนกันนะพี่เล็ก
โหยุงบินชุม ไม่นะเจอบินแบบว่าบินแบบว่าวืดวืดวืดอะ
อิดอยู่เป็นชุม
บินแบบวืดวืดวืดอะ บินแบบว่าเฮียแม่งบิน speed อะไม่บินธรรมดาพอได้นะบินนั่งบินเป็นยุงเงานะโอเคอาร์มขุดแล้วพี่มาแล้วพี่ครบแล้ว อาร์มมี emerald กี่อัน
โอ้โห เมาส์ double click กับพี่เล็ก
เมาส์คลิกเบิร์นเหรอเรียบร้อยครับลิฟ
จ้า มัน macro ครับ
เวลาคลิกก็ปั๊บปั๊บปั๊บ
แต่ตอนขุดก็ไม่ดีเหมือนกัน
อาขาด emerald ป่ะ
ขาดหนึ่ง
โอ้พอดีเลยเหลือให้หนึ่งอันพอดีเลย คือเอ็นเกาะแบบเอ้ยเอ็นดาบขอ sharpness เถอะขอร้องโอ้ sharpness ขอบคุณครับ sharpness ลิฟครับลิฟดาบกูได้แค่ sharp 2แน่นอนอ่ะเอา emerald ไป พี่เอา emerald ให้ข้างหลังอะนะ ยาฮิวยาฮิวยาวิ่งแอปเปิล2ฮะใช่ใช่ของพี่เอง
นี่ของใครดับเพชรอ่ะ
แล้วก็เอาดาบ sharp 1มา sharp กับสมุดเล่มหนึ่งก็เป็น sharp 2เยี่ยมเฮ้ยเฮีย มือลั่นมือลั่น โอเคพี่ได้แค่ sharp 2นะ โบเฮ้ยมีความคิดอะไรชั่วๆแล้ว What the lag
ใช้ flint steel มี flint steel กันไหม
ไม่หมดละทำไมเจอ
เราต้องโหดปรับเด็กให้ได้นะฮะแต่วันนี้
ปึ๊บโอ้ protection ยกเว้นหมวกโอ้โหหมวกกับรองเท้าแม่ง protect ไปขึ้นไกล เอ็นธนูให้มันได้ power ดิ power 1เยี่ยมของมันครับแล้วก็โอเค ปึ๊บปึ๊บโอเคเดี๋ยวฆ่าคนตายก่อนเวลาเดี๋ยว ทำให้ไม่เปลืองบล็อก โอ้ยยาฮิวพี่แม่งแตกเป็น3-4 ขวดเลยว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร GG ครับ GG แต่ตอนนี้รู้สึกว่าแหลกมาก จะต้องรีเครื่องแล้ว
เป็นไรอ่ะ จบรอบนี้ก็ว่าจะรีปะล่ะ
ดีก็ได้
โอเคงั้นก็ลิฟต์นะฮะโอเค
อัดนะฮะอัด
ไม่รู้จะโดนแบนหรือเปล่านะฮะผม ช่างแม่งนะฮะเราจะทำแบบนี้
แต่ไม่เป็นไรเถอะ
เอาเอ็นชุดเอา เอ็น
full protect full protect ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวมันเดินเข้ากำแพงไม่ได้อ๋อเดินได้ เดี๋ยวพี่จะย่องเลยเดี๋ยวถ้าเหลือประมาณ30 วิพี่จะกระโดดลงมาแล้ว กระโดดลงไปหาเองไงไม่กระโดดไปหามาหรอก
มันก็กระตุกยังไงไม่รู้อ่ะ
มันไม่เอ็นชุดก่อนทั้งคู่เลยอ่ะ เดี๋ยวนะกูไม่แป๊บนึง
มันกระตุกไงไม่รู้มันคืออะไร
ปรับ render 5พอละแหลก เอ็นถอดชุดเอ็นดิเพื่อน
ใครจะขุดทองไหมเมื่อกี้
ถอดชุดเอ็น
พี่เล็กขุดทองไว้นะ
ไม่เอา พี่ไม่ชอบขุดทองอะนะโอ้มันมีเสื้อเพชร เฮ้ย จอร์ม จอร์ม
แต่ถ้าขุดกับป้าก็ไม่น่าจะ
จอร์ม
ไอคนงงว่าป้าคือใคร
เฮ้ยอย่าพูด
ตู้เปิดแล้วเหรอ
เฮ้ยมันยิงพี่ตก เกือบ
ถ้าเสียพี่เด็กไป
โหอ้ามเกือบตาย เกือบตายจริง ดีนะข้างล่างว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 ่างแบบสวยนะ โอเคลิฟต์ฮะอาร์มลิฟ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 อาร์มมานี่มานี่มานี่มาหาพี่อาร์มเร็ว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  มานี่มานี่มานี่เดี๋ยวพี่ไปแล้ววิ่งให้ มานี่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 
โอ้ยขาค้าง
เร็วเร็วเร็ว จะไหวไหมเนี่ยอาร์ม
ไปมา โอ้ยถ้าอาร์มหลุดก็ เอฟัก
ไปอาร์มตามพี่มานะ ไปลุย สองทีมเนี่ยเอาชุดเพชรกันลุมชุดเพชรกัน ปึ๊บ ตายหนึ่ง อาร์มพี่จะตายช่วยกูด้วย แหลกใช่ไหมติด border ตบตบตบ แหลกมากค่ะกูอัดคลิปนะฮะแปะ
โอ้ยค้าง
โอ้อาร์มหนีหนีหนีถอยถอยถอยปล่อยมันบวกกันปล่อยมันบวกกัน ถอยถอยมาถอยมา
แหลกมากเลยพี่เล็ก
พี่ก็แหลกเหมือนกัน What the fuck ได้หมวกว่ะ อาร์มมานี่ตามพี่มาอาร์มมาช่วยหน่อย เดี๋ยวพี่บายจะวิ่งให้มา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาวันนี้ขึ้นมาวันนี้ ปึ๊บ ไป here we go ที่เหลือคนเดียวแค่นี้นะไป
แหลกมาก
clean clean clean
อาร์มเหลืออีก
clean ฮึบลิฟลิฟลิฟเฮ้ยไม่ลิฟว่ะแลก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 ถอย ลิฟ <laughs> หายพีครับผม ตามมาตามมาตามมาอาร์มต้องการอะไรป่ะ จับ sharpness กับ sharpness ปึ๊บปึ๊บปับปึ๊บปึ๊บได้
ต้องการแป๊บนึงนะ
sharp two เสื้อ protection ได้หมูหัวเดดฟูมา หัวมาแลกเกาะ
ตั้งตัวครับ
ดูก่อนได้อะไร โอ้ได้รองเท้าเยี่ยม
พี่เล็กช่วยด้วย
เฮ้ยตายเหรอ
ยังไง
เฮ้ยเดี๋ยวอยู่ไหนอยู่ไหนพี่ไม่เห็น อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วห้ามหนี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 เอาอามตายชิบหายแล้ว
บินครับ
ฮึบ โอ้แหลก What the warp ลิฟ อาร์มอย่าเพิ่งออกนะเว้ย
ยังไม่ออกยังไม่ออก ดูอยู่
โอ้พี่มีหัวอาร์มด้วย ลิฟครับผม
เราเป็นคู่แฝดกันนะฮะพี่เล็กเขาอันนี้ skin ให้ และไอดีแท้ตอนนี้ก็เพิ่งได้สดๆร้อน
<laughs> อุ้ยหัวเยอะมาก
ๆระวังได้ดับไฟตัวหนึ่ง
เยอะจนเขิน เฮ้ยหนูพัน กางเกง protection รองเท้าเสื้อ protect 1หมวก protect 3ดาบ sharp 2 sharp 3
จบตอนนี้รีเกมก่อนเอ้ยรีเครื่องก่อนนะ
โอเค
ไม่ไหว
หวังว่ามันจะดีนะอยากกด macro ปาเวลมากเลย
ลองคิดเด้งนะพี่เล็ก
ไม่เด้งหรอก
ประตูเปิดแล้ว
ปล่อยมันเปิดไปเราไม่เกี่ยว เราทำชีวิตให้ดีพอฮึบ ยาฮิวไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้แก๊ปไว้ตรงนี้
ถ้าไม่แหลกนะถ้าไม่แหลกนะ
ดาบ sharp 3 sharp 3เอ้ย sharp แล้ว sharp 3กับ sharp 3เป็น sharp 4แล้วก็อะไรวะ จะทำอะไรวะ sharp 2กับ sharp 2เป็น sharp 3 sharp 1กับ
35
sharp เอ้ย sharp 1ทำไมไม่ใช่ sharp 1กับ sharp 2เป็นนี่ sharp 2 7โอ้ไม่กูเกลียดการปาเวลที่สุด
เอ็นวิพวกขวาเอ็นวิพวกขวา
กูเกลียดการปาเวลมากมา อย่าวิ่งมาตรงนี้เอาเวลมาตรงนี้มา เราจะทำ sharp V แต่มันต้องใช้เลเวลประมาณ10 ล้านกองอ่ะ ซึ่งกูเกลียดการปาเวล
มีตัวหนึ่งแป๊บหนึ่ง ประมาณนี้อ้าว อ๋อ NC
โอ้ my god เฮ้ยมีคนมาอาร์มโดยพี่ด้วยนะ
หลอนครับหลอน
sharp 3เฮ้ย sharp 3เดี๋ยวนะ sharp 3 sharp 2กับ2เป็น3ไอบีเก็บมาปึ๊บปึ๊บเอาไว้นี่วางนี่ปึ๊บ11
เล็ก
เอ้ยใช่เหรอ
ยัง
ตกใจหมดอาร์มยา26ได้
ยัง
sharp IB 26เท่านั้นปึ๊บ
ต่อไปเนี่ย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ26 26
โอ้ยมาแล้วพี่เล็กมาเป็นขโยง
ใช่เหรอ มาทางพี่เหรอ
มันไล่ตัวอยู่เป็นขโยง
เฮ้ยเวลอะไรวะไอ้เฮียแม่งบังไงสัตว์เอ้ยบังแชทกูอะ23ไม่พอว่ะอาร์ม
F3D
23
ลบแชทไปเลย
ไม่นะ มันต้องฆ่าคนสินะ โอเคได้
ตรงไปเรื่อยๆน่า
ขาดแค่3เวลอะ
อาร์มก็ได้ speed เนี่ยพี่เล็กบาร์ speed เนี่ยได้ speed 2เลยนะ
ดีป่ะ ฮึบ
โคตรดีเลย
หกอุ้ย
ตั้ง 26 วินะ
เพื่อนเพื่อนอุ้ยยังกับแฮก
ถ้าบินก็ไม่ไหวแล้ว
น้องมันไม่ได้บินนะดิมันตีกูไกลมากเลยอะดูดิ
ติดลาวา is OP นะฮะ
โอ้ย
ปาก่อนบินก่อน
กูแลกไอ้เหี้ยมันสแปมธนูใส่กูอื้อ โอ้ เหี้ย
เวลขวดเวลขวดเวล
ไหน
ขวด ขวดเวล เห็นไหมน่ะ
เย่23 26
เล็ก ไอตัวอี
26 6 26เยี่ยม ไอวี
อะไรวะ
คุยเหอะ 28
ไอตัวอี
เย่
ดัน
โอ้เอ้ยเอ้าทำไมเป็นชาวีอะไอวีอะ เอ้า
รวมผิดเปล่า
ไม่ช่างแม่งไงไอสัตว์กูไม่ได้สนใจละ
พี่เล็กมีคนมาดูพี่เต็มเลย
ใช่เหรอ
ใช่ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เห็นอยู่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  แกปั๊บอึ๊บไอ้อีกอะโอ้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  อีกูเกลียด W tab ไอ้สัตว์โอ้ยกูเจ็บอย่ากูเจ็บ
พี่ครับ W แท็บเกิดไงครับ
W tab ก็กด W กับแท็บพร้อมกันครับ และ ESC ล่ะกดไงครับ กด E กด3ตัวพร้อมกันเลยว่ะพี่ไอ้เหี้ยดูมันตีกูดิดูมันตีกู
ตายครับจังหวะนี้
ดูมันตีกูไอ้สัตว์ไอ้ดาบกูดาบกู ไม่โอ้ ชนะปะวะโหขาดอีกตัวนึง
พี่เล็กคนดูพี่เต็มเลย
ขาดอีกโอ้โห
พี่เล็กตรงหน้าโคตรกล้ากินแอปกินอะไรไว้ก่อนเลย
เฮ้ยโอ้ไม่
ไปเลยไปเลย ลองธนูอย่างเดียว
กูต้องชนะเท่านั้น ไอ้เหี้ย แม่งเวลาที่โคตร is real มากกับการที่กู ฮึบตกไปตกไปหมีไอหมีไอหมี
มันหันหน้าเองเป็นไร มันหันหน้าเองพี่เล็กข้างหลัง
ไอหมีดูดิกูโดนกูแหลกหรืออะไรวะมันชอบตีกูแล้วกูตีมันไม่ถึงวะ
มันหันหน้า
เฮ้อ ลิฟ
จีจีครับ
ลิฟครับผมจีจี ไอ้เหี้ยกูชาร์จดาบผิดด้วยประเด็นบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าอี